พระธรรมเทศนาแผ่นที่ เก้าสิบเจ็ด ลำดับที่ ยี่สิบห้า โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีชื่อเรื่องว่า เตรียมบุญก่อนตาย
วันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบเอ็ด กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อนี้พวกเฮาได้มาร่วมกัน ทอดผ้าป่าสามัคคีวัดป่าห้วยซวก หรือว่าวัดป่าชื่อตามทะเบียนมาวัดป่าอุดม ญาณสัมปันโน ญาณสัมปันโนก็คือฉายาของหลวงตาเฮ้านะ มีพระทั้งหมดมื้อนี้สิบเก้ารูป เจ้าอาวาสแปดรูป พระติดตามร่วมแปดรูป พระในวัดป่าห้วยซวกสามรูป เมชีมีอยู่สามคน ที่มาในงาน และกับพี่น้องประชาชน ล้นหลาม หลายหมู่บ้าน เมื่อนี้ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลสำหรับวัดป่าห้วยซวกของพวกเฮาจะมีการทอดผ้าป่า สามัคคีเพื่อสร้าง เสนาสนะหรือว่าทางที่พักฝ่ายอุบาสิกา แต่ฝ่ายพระนี่ก็ พ่อเป็นพ่อไปแล้วพอพระบ่บ่มาก แต่ทั้งฝ่ายอุบาสิกาที่ฝ่ายปฏิบัติธรรมเนี่ยยังยังหน่อยอยู่ สมภาร อาจารย์หน่อยเพิ่นก็เลย คิดขึ้นมาเพื่อจะสร้างเสนาสนะแต่ฝ่ายอุบาสิกา เพื่อให้มากก็ได้พักสะดวกสบายบ้างฮะแต่เดี๋ยวนี้ที่พักฝ่ายอุบาสิกานี่ ยังบ่สะดวกนะ แต่หลวงพ่อเองก็ได้เนี่ยทั้งวัดป่านาคำน้อยก็ได้ สร้างฝ่ายอุบาสิกาได้ปีนี้ สำนักชีบ้านสวน ตั้ง สิบหกห้อง ก็คิดเป็นเงินก็หลายเงินอยู่ปีนี้รู้สึกว่าได้ทุ่มเททั้ง ฝ่ายอุบาสิกานี่มากที่เดียวปีนี้ ในวัดของหลวงพ่อนะ อันนี้ในวัดของอาจารย์หน่อยเนี่ยเขาคงจะ ที่พักยังสร้างใหม่ก็คงจะยังขาดตกบกพร่องอย่างมาก เพราะนั้นเมื่อนี้พวกเขาจะได้มารวมมาร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อหาทุน สร้างเสนาสนะที่พักผ้าอาศัยสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมก็คือไผอย่างพวกเฮานั่นน่ะ ฝ่ายอุบาสิกาแบนมดนะที่นั่งอยู่นะ เวลามาพักอยู่วัดร่วมวัด ห้วยซวกเนี่ยก็ต้องได้พักอยู่หันแหละฝ่ายอุบาสิกาเพราะนั้น ก็มีความจำเป็นจะต้อง จัดเสนาสนะสร้างเสนาสนะขึ้นมา เพราะนั้นพวกเข้ามือเนี่ยก็ได้มาร่วมมาร่วมมาร่วมกันเพื่อนี่แหละ เพื่อลงทุน เพื่อสร้างเสนาสนะ สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมคันว่าผู้ใดมา มาภาวนามาปฏิบัติธรรมอยู่กุฏิของเฮาพวกเฮาก็ได้บุญหลายเด้ คันว่ามานั่งภาวนาโดยความตั้งอกตั้งใจจนจิตใจได้รับความสงบ พวกเฮาแห้งได้บุญหลายมันออกไป บ่แม่นเพียงแต่รักษาศีลเสียก็ได้บุญหลายผู้แห้งแล้ว บัดนี้ถ้าหากว่ามานั่งภาวนา จิตใจสงบเข้าไปเนี่ย พวกเฮา จึงได้บุญกุศลมาก คันว่าผู้ใด มาพักอยู่ กุฏิเสนาสนะเฮาบาดเนี่ยอยู่โรงครัวเฮาเนี่ย เออพวกไม่ออกไหมมาด่ากันอยู่หันมาเถียงกันอยู่หันไป เออ พวกเฮาเนี่ยขาดทุนหมดผู้สร้าง เออปล่อยพวกเขามาด่ามาด่ากันใส่หม่องกุฏิเฮาสร้างเด้ พวกเฮาขาดทุนหมดไป เออเพราะนั้นเรื่องขาดทุนกำไรมันก็ต้องมีแหละ ลองลองถามเฒ่าแก่ด้วยนี่ทำมาค้าขายมัน บ่แม่นจะได้กำไรตลอดกับบ่แม่นมันไปแนวขาดทุนก็มีอยู่ อันนี้คือกันน่ะเฮาสร้างเสนาสนะขึ้นมาแล้ว ฝ่ายอุบาสิกามาตั้งอกตั้งใจทำคุณงามความดีพวกเฮาก็ได้บุญ จากจิตใจที่เป็นเพิ่นเป็นกุศล คันเพิ่นมาได้นาบูดนาเบี้ยว แต่พี่เนี่ยเวียงใส่เวียงขวัด ดาผุนดาพี่ เอออันนั้นเฮาบ่ได้บุญนำแล้วลงไปเออเพอเพอเฮาบ่รับรู้รับทราบแล้วลงไป นี่แหละอันนี้ก็ให้พวกเฮาทุกๆท่านนะ มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดว่าศาสนาสรุปแล้วหลวงพ่อบอกว่าให้สำรวมกายวาจา ให้ให้เรียบร้อย ก่อนที่จะมา ก่อนที่มาอยู่ ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมในวัดในว่า นี่แหละเป็นสถานที่ขัดเกลาเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลเป็นสถานที่ประกอบคุณงามความดี วัดว่าศาสนาเนี่ยเป็นสถานที่ฝึกหัดดัดนิสัย ฝึกฝนอบรม ให้อยู่ใน ศีลธรรมจริยธรรมที่ดี วัดว่าศาสนา เพราะนั้นในพวกเฮาทุกๆคน การสร้าง เสนาสนะขึ้นมากกับเพื่อจะให้พวกเฮาประกอบคุณงามความดีเนี่ย บ่แมนที่สร้างขึ้นมาแล้วให้พวกเฮาเป็นสถานเวที เออพ่นน้ำลายใส่กันด่ากันบ่แม่น ปะนะแห่เฮาพวกเฮาหูจัก ทั้งฝ่ายพระคือกันนั่นแหละลูกหลานทั้งหลาย อยู่ในวัดว่าศาสนาก็ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมในพรรษาเนี่ยที่จะถึงเนี่ย อันนี้ครับเมื่อนี้ก็แปดค่ำอีกแล้วได้เนี่ย ขึ้นแปดค่ำแล้วมันเนี่ย แปลว่าขึ้นสิบห้าค่ำหนาวเนี่ยขึ้นสิบห้าค่ำหนาวเนี่ยก็เป็นวันอาสาฬหบูชา แล้วก็แล่มค่ำหนึ่งเป็นวันเขาพรรษา เพราะนั้นอีกจากนี้ไปเจ็ดมือได้ลูกหลานนะ ศรัทธาญาติโยมนะทุกคนนะ ว่างแผนไว้นะบาดนี้นะ เอ้ผู้ขาเนี่ย ขาพระเจ้าเนี่ยผู้ขาเนี่ย พรรษาที่จะถึงเนี่ยผู้ขาจะเอาอย่างน้อนะเกิดเบิงเนี่ยว่างแผนนะ ว่างแผนประพฤติปฏิบัติชำระกายวาจาของเฮา เออเอาเถอะ ในพรรษาเนี่ยผู้ขาสิ งดเหล้าให้ได้ แต่ก่อนมันงดงด ได้อยู่แต่ห่างเออห่างเทือก็มีแด่ อืมเนี่ยข้าบัตรเนี่ยข้าพเจ้าจะงดนะ เหล้าทั้งหมดนะ อ่าแล้วก็ ข้าพเจ้าจะงดบุหรี่ นี่เพราะอะไรว่างดบุหรี่เดี๋ยวนี้ได้ยินถือกินบุหรี่เลยได้หลวงพ่ออยู่พี่ได้ถือกินบุหรี่มันไผสูบบุหรี่แถวนั้นนะ ถูกกินกินบุหรี่เห็นมันนะ เพราะนั้นข้าพเจ้าจะงดสูบบุหรี่ในพรรษา เด็ดขาด เพราะสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แมนยูพวกเข้าบ่หูจักดอกว่ามันอันตรายขนาดใด แต่ว่าพวกแพทย์พวกหมอเขาหูจักได้ คือกันกับชาวบ้านนะหลวงพ่อเคยบอกได้ โยมในวัดในข้างข้างบ้านนะ พ่อฉีดยาพ่นยากับมักส้นมาไป ยาขายยานะ แก้เสืออีกต่างหากก่อนไป ฉีดยา เพราะมันห่อน หลวงพ่อโอ้ยเป็นบทเหตุจังสันบ่ได้ได้ยามันดูดซึมได้ มันเข้าในผิวหนังมันบ่ได้ได้มันต้องยางหน่อยก็ต้องมีผามัดปาก ใส่เสื้อ เพื่อบ่ให้ ผิวละอองมันเข้าโอ้ยผมไม่ยังหรอกผมบ่แพ้ครับผลว่าได้ นั่นน่ะคนบ่หูมันเป็นจังซั่นแหละมันบ่แพ้ครับผมเนี่ยบ่แพ้ยาผลเออ บ่แพ้กับยาก็ให้ระวัง มันดูดซึมได้ มันบ่ได้เลือกผู้ใดได้ยาอันนี้ ยาดูดยาคายาเนี่ยหลวงพ่อได้ยินมาจังซั่นได้เขาว่า หมอเขาว่าคนเขาว่า โอ้ยบทพืชบทถึงสองปีนะ เออมันดูดซึมเข้าไปมันก็สั่นงงกงักงงงักมันสะท้านกับทั้งหัวใจ ไปหาหมอเขาบอกว่า มันยามันเข้าไปไปในเส้นเลือดสันพนว่าเขาว่า เออไม่มียาที่จะรักษา นี่แหละตัวเองโมหูเด้ อันนี้คือกันการสูบบุหรี่คือกัน บ่เป็นหยัง สูบมาพอแห้งแล้ว ก็แมนอยู่แต่ว่า ผู้เขาหูจักนะเขาว่ามันอันตรายนะเป็นมะเร็งปอด เป็นอันตรายต่อสุขภาพเป็นอันตรายต่อผู้อยู่ไกลอีกต่างหากนะ นี่แหละอันนี้ก็คือให้เฮาให้ระวังไว้ให้ฟังผู้อื่นไว้ดีกว่านะมันมันได้ประโยชน์หยังบัดนี้เฮาสูบมันได้ประโยชน์หยังได้แต่แก้ง่วงได้หน่อยนึงว่าไปได้สดชื่นคือน้อยนึงสำหรับเจ้าของ จากนั้นส่วนเสียมันมากกว่า เฮาต้องบวกลบคูณหารเบิ่งกันว่าบวกลบคูณหารเบิ่งแล้วมันบวกเกิดประโยชน์เฮาก็สิเฮ็ดหยังล่ะ เหล่าคือกันนะ คนในพรรษาเนี่ยข้าพเจ้าจะงดซะ ดื่มสุรากินเหล้า พอกินเหล้าเข้าไปก็ เมาเข้ามาแล้วกันนะนะอาละวาดลูกเมียอีกต่างหากอาละวาดสามีภรรยาอีกต่างหากพ้นพอได้กินนะ เออแปลว่า บ่เป็นผลดี ผู้อยู่ใกล้ชิดนะผู้อยู่ใกล้ นะผู้กินบ่หูจักนะมันเป็นบ้าแล้วเด้มันขาดสตินะ พอขาดสติแล้วเฮ็ดความชั่วได้ทุกอย่างได้บาดเพราะอะไรเพราะคนขาดสติ ทั้งที่เพ้อเพ้อที่จับมีดจับผ้าจะไล่ขาไล่ฟันผู้อื่นอีกต่างหากเพราะมันขาดสติบ่ขาดขาดการยับยั้ง คนขาดสติคือขาดการยับยั้ง เพราะนั้นให้พวกเฮาเห็นเห็นมึงมันดีบ่เนี่ย เออพอกินเหล้าเขามาเลยเสียใส่เสียขวาบ่ยังหมู่จัก เออภาษาอีกต่างหากบรรณาเฮาเป็นจังซั่น มาเปรียบเทียบน้ำเฮาเป็นจังซั่นมันเป็นจังไดเป็นที่เคารพยอมรับบ่ ขั้นบ่เป็นที่เคารพยอมรับเฮาก็จะไปเฮ็ดให้หยังล่ะมันเป็นจังซั่น เออเฮาควรจะสำรวมระวัง นี่แหละอันนี้ก็คือในพรรษาเนี่ยให้วางแผนไว้คิดไว้เจ็ดมื้อเนี่ยสิเฮ็ดได้บ่ แล้วก็ในพรรษาเนี่ยข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกมื้อ ไหว้พระ ก่อนนอนเนี่ย กราบอรหังกราบพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานัง อย่างที่หลวงปู่หลาเพิ่นสอนเพิ่นสอนสมัยเป็นหลวงพ่อเป็นเน้นหน่อยเน้นอินนะมันไป เวลาเฮากราบเราจะกราบสามเทื่อปลกปลกก็ซิวบ่ได้เด้ กราบต้องระลึกถึงพระพุทธเจ้าข้ามกราบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองกราบระลึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า กราบครั้งที่สามให้ระลึกถึงพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า พ่อ กราบพุทโธธัมโมสังโฆระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์น่ะ เวลาปนมมือขึ้นบนศีรษะเรานิพพานั่ง ข้าพเจ้ากราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หวังพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ถึงแดนพระนิพพานนะ นี่แหละอันนี้ก็คือให้กราบจังสันเนอะให้กราบพระเพิ่นว่า จากนั้นก็ คือตอนทำมากก็นักให้นั่งภาวนาสักสิบนาทีใดบ่ในพรรษาเนี่ย หาโอกาสนั่งภาวนา กลางคืนหนึ่งสักสิบนาที เมื่อหนึ่งกับคืนหนึ่งนะยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเฮ้าให้นั่งภาวนาสักสิบนาทีได้บ่ นี่แหละให้มีสัจจะคือความจริงจังและจริงใจกับเจ้าของแล้วก็ตื่นนอนมาตอนเช้าก่อนจะไปเหตุการณ์เหตุงานก็ไหว้พระอีกซะ พุทโธธัมโมสังโฆ นิพพานัง แล้วก็ธรรมะก็ทั้งนั้นนะโมตัสสะภะคะวะโตข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั่น นะโมสามจบนะ นี่แหละอันนี้ในพรรษาเนี่ย หลวงพ่อว่าพวกเข้าได้เพียงขนาดนี้ก็โอ้นับว่า เป็นบุญเป็นกุศลนะแล้วก็มีพระ นวกะถามหลวงพ่อเอ๊ะหลวงพ่อที่หลวงพ่อบอกเมื่อวานเนี่ย ผมก็ยังสงสัยว่า พวกนักศึกษาเราไปมาจากกรุงเทพ ผมสงสัยว่าหลวงพ่อว่า ให้ท่าน ร้อยครั้ง สู่รักษาศีลบริสุทธิ์ครั้งหนึ่งบ่ได้ รักษาศีลบริสุทธิ์ ร้อยครั้ง สู่นางภาวนาจิตใจสงบครั้งหนึ่งบ่ได้ ผมยังสงสัยว่าเป็นอย่างอานิสงส์ภาวนาจึงได้มากกว่า อานิสงส์ท่านอานิสงส์ศีลผมสงสัยครับ หลวงพ่อก็เลยอธิบายให้ฟังว่าอานิสงส์ท่านเนี่ย เป็นการอยู่ในการเสียสละ ในการถวายเงิน ท่องหรือว่าถวายสิ่งของอะไรอย่างไว้ในพุทธศาสนา อันนี้เป็นเป็นการสละตัดกิเลสความโลภในใจของเฮา แล้วก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล อันนี้ก็คือท่านคือศีลนี่ รักษากายวาจาของเฮาให้เรียบร้อย ถ้าหากว่าเฮาบ่เรียบร้อยเฮา บ่รักษากายวาจาเข้าไปเข้าไปฆ่าสัตว์ไปขโมยทรัพย์ไปประพฤติผิดในกามไปโกหกไปขี้เหล้าไปขี้ตัวอย่าง เออแล้วมันเป็นยังไงถึงจะให้ท่านมาแล้วก็มันก็เท่านั้น แต่ว่าเรื่องภาวนาเนี่ยมันเป็นเรื่องทางด้านจิตใจเด้ เออนั่งภาวนาจิตใจให้สงบจิตใจให้เป็นหนึ่ง สิตัดกิเลสได้นะคือภาวนา พระพุทธเจ้าเพิ่นบำเพ็ญมา สี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป ผู้ที่มือเพิ่นจะได้ตรัสรู้มือเพิ่นจะได้เป็นไงยอดเยี่ยมนะคือเพิ่นนั่งภาวนาเด้เพิ่นนั่งภาวนาอยู่โค่นต้นโพธิ์นะนะ เออนั่งจุดพระทัยใจของเพิ่นสงบพอสงบเพิ่นก็ตัดกิเลสเป็นขันเป็นตอนออกมา จึงได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือนั่งภาวนาเด้ นี่แหละเรื่องนั่งภาวนา เป็นอานิสงส์ที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าเรื่องท่านก็ดีเรื่องศีลก็ดี หลวงพ่อก็คือบอกให้ฟังว่าเนี่ยเรื่องท่านก็คือเปลือก เออเรื่องศีลคือกับพี่ คือหมอกของมันว่าภาษาบ้านเฮาว่าหมอกหมอกของต้นไม้ ภาวนาคือแกนมันว่า สรุปคือเปียกเปลือกคือหมอก และก็แกน ภาวนาเนี่ยคือแกน คือเฮาต้องการหยังล่ะ อย่างเฮาต้องการเป็นไม่ดูไม่คาไม่ยุ่งเฮาต้องการอย่างเฮาต้องการแกนมัน นี่คือกัน การภาวนานะคือต้องการแกนแกนก็คือภาวนา การที่ว่าพวกเฮาบำเพ็ญเรื่องจิตตภาวนาตั้งแต่สมถะจนถึงวิปัสสนา การเฮาตัดกิเลสได้ก็นั่นแหละเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์ อานิสงส์มากเด้อลูกหลานเด้อ นี่หลวงพ่อก็บอกจังซั่นแหละบอกว่าอานิสงส์ภาวนาคือตัดกิเลสราคะโทสะโมหะ บ่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นอนันตการคือภาวนา แต่อานิสงส์ทานอานิสงส์ศีลเนี่ยเป็นเครื่องเกื้อกูลหนุนกัน หนุนให้จนถึงให้จนได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล นี่แหละถ้าจิตตัดกิเลสแท้ๆยอดเยี่ยมจริงๆก็คือเรื่องภาวนา เพราะนั้นให้พวกเฮามีแต่ทานแล้วก็มีศีลแล้วให้มีภาวนาพร้อม ในพรรษาให้ได้สักสิบนาทีได้บ่ภาวนา ถ้าว่าพวกเฮาได้สิบนาทีต่อไปก็ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้ เพราะนั้นขอให้พวกเฮาคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานเนอประกอบคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลไว้ คันว่าพวกเฮาบ่มีบุญบ่มีบุญกุศลในจิตในใจแล้ว มันเคว้งคว้างว่าเวอ้างว่างเงียบเหงาซึมเศร้าได้ เป็นอย่างยังว่าจังสันคันว่าพวกเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยแมนอยู่พวกเฮาทำมาก หากินได้ยังสิกระโดดโลดเต้น ฟ่อนแอะฟ่อนแอน หลองล่ำท่ำเพ่งคนออกไปเพราะมันสบายอยู่เด้ คันมือหนึ่ง หมอเขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งในตับแล้วนะ คุณเป็นมะเร็งในลำไส้แล้วนะ อีกไม่นานสามเดือนคุณก็จะต้อง คงจะไม่มีชีวิตแล้ว ท่อนั่นแล้วเถอะไปไอ้ความกระโดดโลดเต้นฟ่อนแอะฟ่อนแอนหายมัดตัวลงไปเพราะอะไรเพราะความยานตายเลยบัด เออบาดได้ขั้นเฮ้าคิดบางนุบาดเนี่ยเออผู้ขาได้สร้างบุญสร้างกุศลอีหยังไว้แดล่ะ ได้ทำคุณงามความดีอีหยังไว้แดล่ะ เจงเราเนี่ยมันขั้นว่าเฮ้าเบิงเบิงเจ้าของมันบ่มีอันไหนเป็นเถือกเป็นเครื่องอบอุ่นทางด้านจิตใจ มันว่าเวได้มันว่าเวอ้างว่างเงียบเหงาซึมเศร้าละบัด เออเอ๊ะกูตายไปเนี่ยกูขบวนจากตายเด้ให้จังไหนมันจะตาย เออตายไปแล้วกูจะได้หยังบัดนี้กูก็บ่ได้สร้างบุญสร้างกุศล มีแต่คือทั้งทางบาปทางบาปกูสร้างมายาวเหยียดเลยแต่เรื่องบุญกุศลเนี่ยกูยังบ่ทันได้สร้างให้เต็มที่เลยกูสามารถ ตายไปแบบนี้นะเนี่ย เออมันว่าเวอ้างว่างเงียบเหงาเศร้าซึมเลย เออเพราะฉะนั้นขอให้พวกเฮาทุกๆคนนะให้คิดเบิ่งเจ้าของก่อนไป อย่างองค์หลวงตามหาบัวเนี่ยเพิ่นบอกเด้ เออเพิ่นว่าเอ้ยตายก็ตายเลย เออเฮาทำหน้าที่ของเฮาดีที่สุดแล้วหมดแล้วกิเลสภายในใจของเฮา นี่แหละอันนี้ก็คือในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า คันว่าผู้ใดผู้ใดก็ตาม ภาวนาจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เพิ่นบอกว่า ทิ้งภาชนะดิน ไปรับภาชนะทองคำ ให้ค่ายกับว่า เออเพิ่นเป็นอยู่เนี่ยเพิ่นเป็นอยู่ในโลกเนี่ย แต่เพิ่นมีร่างกายเนี่ยเป็นอยู่เนี่ย จิตใจของเพิ่นเป็นทองคำอยู่นะ เป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ว่าร่างกายของเพิ่นเป็นภาชนะดินมันไปเออเป็นจานดินเป็นหม้อดินมันไป เออพระพาลาหะเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนัก เออทางร่างกายสังขารของเขาเป็นภาระหนัก บานาเพิ่นถิ่มซะวันนี้ภาระนิเขปลังสุขขัง ว่างภาระซะ เออเพิ่นกับเนี่ยไปรับภาชนะ ทองท่องค่ำคือจิตใจของเพิ่นบริสุทธิ์หลุดพ้น นั่นแหละอันนี้ก็คือ พระอรหันต์ที่ตายกับปุถุปุถุชนอย่างพวกเฮาตายมันต่างกันเด้ อันปุถุชนที่ตายก็จริงอยู่แต่เฮาได้ทำคุณงามความดีไว้แล้ว สร้างบุญสร้างกุศลไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลวงพ่อก็บ่ได้แนะนำว่าให้ท่าน ให้ทำบุญทำท่านเท่านั้นเนอะหลวงพ่อก็บ่ได้ว่าเด้ ให้รักษาศีลเนอะเนี่ย รักษาศีลก็คือรักษากายวาจาให้เรียบร้อยให้มีศีลห้า ข้าพเจ้าจะงดในการฆ่าเนี่ยใน ในพรรษาเนี่ยสามเดือนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เคยมั่นรักษาศีลนั่นผู้เขาจะรักษาศีลห้าตลอดไตรมาสสามเดือน ในพรรษาเนี่ยข้าพเจ้าจะบ่ฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าจะบ่ขโมยทรัพย์ข้าพเจ้าจะบ่ประพฤติผิดในกามข้าพเจ้าบ่ขี้ตัว ข้าพเจ้าจะบ่กินเหล้านะ ทำมาตามปกติผู้เฒ่าทั้งหลายเนี่ยมีอยู่สองข้อนะ ที่รักษายากก็คือตบยุงขามดว่าไป <laughs> อันนี้ก็คือมันเป็นนิสัยและเรื่องขาเนาะไปบัดนี้เขางดซะบัดนี้เขาจะบอกขามัน เอ่อข้อที่สี่ก็คือขี่ตัวเนาะไป เออบางที่ก็ขี่ตัวหน้าขี่ตัวหลังเออเพื่อเอาตัวรอดเออมีก็ว่าบ่มีขี่ตัวเขาไว้ว่าไปอันนี้ก็คือ ศีลข้อที่สี่กับข้อที่หนึ่งเนี่ยรักษายากนะ ขอขอที่สองอาทิตย์หน้าท่านกับกาเม่เนี่ย เอออันนี้ก็มันบ่ยากหรอกอันนี้เพราะเฮาบ่เคยเฮ็ดอยู่แล้วนิสัยอุปนิสัยของพี่น้องชาวบ้านลูกหลานของเฮา คงจะบ่ค่อยมีคันบ่แม่น เออสัวซ่าเสียหายอีหลีว่าลงไปแต่เรื่องกินเหล้าเนี่ยเออก็มีอยู่ ในการพบหมู่พบเพื่อน การสังสรรค์เป็นเสียแต่บางคนก็ติดเหล้าเออก็มีอยู่ แต่ก็น่านยังค่อยเห็น แต่โดยมากผู้เฒ่าผู้แก่ในชาวบ้านของเฮาเนี่ยกันนะบ่ค่อยกินดอกกินเหล้านะสรุปแล้วก็คือเนี่ยนะขอที่หนึ่งกับขอที่สี่นี่แหละมันรักษายาก เฮาก็รักษาสองขอนมันก็จบผลตัวเรื่องศีลนะนี่แหละสำรวมกายว่าจาให้เรียบร้อยให้เป็นผู้มีศีลนี่แหละการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีใส่เจ้าของ ถ้าหากว่าพวกเฮา ถึงข้าวเป็นโรคไข้ไข้เจ็บอย่างที่ว่าเนี่ยกัน เออที่บ่อยู่นั่นเนอะแต่เฮาระลึกถึงคุณงามความดีระลึกถึงศีลของเฮาระลึกถึงทานของเฮาระลึกถึงการภาวนาของเฮา จะได้รับความ สุขทางด้านจิตใจเย็นเอาถึงเข้าผู้ขาจะไปผู้ขากับไปหมดแล้วนะ เออจะไปย่านหนังเกิดมาตายไปแห้งละไผจึงว่าตายเกิดมาในโลกเนี่ย มีแต่ตายซาตายไวกว่ากันเท่านั้นแหละ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องตายแล้วล่ะนะผู้ขาถึงข้าวผู้ขาก็จะไปก่อนแล้วเนอะพี่น้องลูกหลานเนอะ เออนี่แหละคนประกอบคุณงามความดีที่เชื่อมั่นในเจ้าของอย่างสั่นได้คณะทาญาติโยมลูกหลานทุกผู้ทุกคนนะ นี่แหละอันนี้ก็คือการบำเพ็ญบุญกุศล แต่เอาเถอะมื้อนี้นะ มื้อนี้พวกเขาได้มาร่วมมาร่วมกันแล้ว ควรจะเสียสละ ทอดผ้าป่าร่วมกันเพื่อสร้างเสนาสนะสงฆ์ไว้ในพระพุทธศาสนาสำหรับให้ศรัทธาญาติโยมผู้มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมได้บำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญาในกุฏิของเฮาเป็นบุญเป็นกุศลนะเมื่อนี้ ตามศรัทธาของเฮานะมากหน่อยก็บ่ว่ากันแต่ตามที่จริงควรจะมีนะควรจะมีส่วนร่วมนะ เฮาไปซื้อลอตเตอรี่เขาไปซื้อหวย เออ เฮาไปเฮ็ดแนวอื่นเฮายังไปเฮ็ดได้ อันนี้เฮาจะมาทำบุญทำทาน เอ่อบาทสองสามบาทสี่ห้าบาทที่บ่ได้บ่ เอ่อคันว่าบ่ได้ขนาดทำบุญขนาดยังขี่ทีบัดหาไปใส่แนวอื่นไปใส่ได้ เออเฮาก็รู้สึกว่าใส่เงิน บ่ค่อยถูก เออต้องแบ่งกินแบ่งทานคนโบราณเพิ่นว่าคันมีกินแล้วก็ต้องมีทานนำแบ่งกินแบ่งทานเน้อลูกหลานเน้อจึงจะเจริญนี่แหละคนโบราณเพิ่นสอนอย่างนั้นได้พวกเฮามื้อนี้ก็ได้มารวมมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะลูกหลานนะคนละมากคนละหน่อยก็บ่ว่ากันละ เออเนี่ยสรุปแล้วก็คือจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ของเฮาก็คือเพื่อสร้าง เพื่อจะร่วมกันสร้างเสนาสนะที่พักผ้าอาศัยฝ่ายอุบาสิกา ในวัดป่าห้วยซวกของเฮาพวกมื้อนี้ละ ถ้าตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนำบัดนี้นะอุทิศส่วนกุศลนะ